ก็ขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Ragnarok ออนไลน์นะครับ ก็วันนี้เราจะมาแนะนำสถานที่เก็บเวล40-50 กันนะ อันนี้ก็เก็บมาแล้ว46แล้วเนี่ย map ก็ ลงนอล็อกมา2 map นะแล้วขวา2 map คือ map เปลี่ยนแอด ไม่ก็มาเก็บตรงนี้แต่มีน้อยกว่า แต่มีตัวอื่นผสมเยอะ อันนี้จะเป็น หนอนแดง ไม่ใช่เป็นหนอนดิน มูก้า แล้วก็ sand man 3 ตัว นะฮะ ตรงนี้ก็เก็บได้หมดเลย ตีแบบ จ็อบเวลขึ้นเลยแค่นั้น เพราะเวลมันเยอะแล้วเมื่อกี้ อันนี้ไปด้วย ก็ตีได้หมดครับช่วงนี้ ถ้ามันหายตัวก็รอสักพัก ถ้าเอจิเยอะมันก็หลบได้นะ ที่ใส่ดาบก็เพราะว่าดาบมันตีแรงกว่านะ ก็หมวกงูนี่ ก็ ซื้อ มาราคา1.6 ล้าน กว่านะ ตอนนั้นไปตีกล่องขวัญแล้วดรอปการ์ดมาแล้วก็เอาให้ตัวพ่อค้าไปขาย ขายไป1.3 ล้าน แล้วก็ตัวโลเก็บตังค์อะ เป็นนิดหน่อยอะประมาณ 3-4 แสน ก็ได้หมวกงูละ น้อยนั่นแหละ นี่ เอาให้จ็อบขึ้นแล้วค่อยปิดคลิป แป๊บเดียว ที่นี่เก็บไว้ อันนี้ก็ขายกับ MVC ได้153แต่เห็นคนรับซื้อกันอยู่170อะ อันนี้ก็แพงหนัง หนอนดิน sand man เคยได้ยินคนเรียกเซอร์แมนด้วยนะตัวนี้ จริงๆถ้าใครเวลสัก ถ้ามีหมวกงูนะ เวลสัก35เข้ามาได้แหละ แต่ถ้าเป็นโจรก็ได้ โจรกับ archer 35เข้ามาได้แล้วมั้ง แล้วถ้าใครมีหมวกงู35เข้ามาได้แล้วแบบเนี้ย ไว เพราะมันจะมีตัว ตั๊กแตนด้วยลืมบอก แต่เป็นตั๊กแตนทรายป่ะ นี่ ตัวตั๊กแตนมันจะคล้ายๆแบบพวกโบลิ่งกับสตีลชอนชอนมันจะเอาไว้เก็บของ เนี่ยมันจะมาลุมจะหายตัวมาลุม ตีน้ำมีเลส ไม่งั้นน่าจะตาย เพราะเอจิเราไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ เลยหลบไม่ค่อยได้ แต่มันก็หลบได้เยอะ จ็อบขึ้นแล้วนี่หว่าปิดคลิปปิดคลิป ให้จบให้จบ เรื่องของสวมใส่ status skill ของแอดสายไฮบริดเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาแนะนำอีกทีนะ ต้องลองดูก่อนว่าจะแนะนำตอนไหนได้อาจจะอาทิตย์หน้าเพราะติดเรียน เล่นแบบแป๊บนึง แป๊บเดียวเอาไว้นี่สัก 30% ดีไหม แต่แป๊บเดียวเวลขึ้นจริงๆเพลินนะ ตึ๊ดได้ตัวมัน 2% นะ นี้ 20.5 22.4 11.9% ตัวนี้ก็ให้เยอะอยู่ ชอบให้กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย 8.7 ถ้าตีมันตายมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ เลือดมันอยู่ประมาณกี่พันว่า 3,000 ได้ 8.7 เป็น 2.5% จ็อบให้ 2.5 หน้ากากนี่มีคนให้มานะครับ จำได้เลย ค่อยบอกอีกทีหนึ่ง เฮ้ยงูดินตีเราเข้าด้วยเหรอเนี่ย เลือดลด แป๊บๆเมื่อวานมาตอนเวล จำได้ว่ามาตอนเวล38จริงๆมาได้ตั้งแต่35นะถ้าเป็นโจรอะ หรืออาเชอร์แล้วก็ อาชีพอื่นถ้ามีหมวกงูก็มาได้ตอนเวล35แต่ถ้าไม่มีของอะไรเลยก็40ต้องมีงบนะ จริงๆว่าจะเก็บหมวกงูเซิร์ฟทอนะแต่เซิร์ฟทอมันแพง เลยไม่ได้ซื้อ ใน32ไม่ไหวนั่นแหละ จบ ขึ้นไวมาก สักเวลดีไหม ไวจริงนะเฮ้ยเมื่อกี้ยังอยู่นี้ยังวาร์ปตรงนี้ได้วะ โอ้ตัวแดงมาเชียว แต่ถ้าเป็นไนท์ก็คงตัวเหลืองนะเป็นดีซ่าอย่างนี้ โอ้ย3ตัว เอา3ตัวนี้จบว่าปิด จบเลยปิดจ็อบ ขวดนี้เห็นคนรับซื้ออยู่ประมาณ170ตอนนี้ เงินเริ่มเฟ้อแล้วนะราคา <laughs> ตอนแรกตั้งราคาขายการ์ดของขวัญไว้1,500,000มีคนมาต่อราคาเหลือ1,300,000เลย เกลียดตอนมันหายตัวนี่แหละจะตีต่อเนื่องไม่ได้เสียเวลา ตะกแตนอยากร่วมวงเหรอเมื่อกี้มันเก็บอะไรไปวะเนี่ย โอ้ อีลูก็เล็ก ก็จบไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้